แม้ว่าวันนี้โรงเรียนบ้านมูโนะที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจะกลับมาเปิดเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าห้องเรียนที่เสียหายแล้วก็ใช้งานได้แค่แปดห้องเท่านั้นก็ต้องทำให้โรงเรียนต้องสลับนักเรียนแต่ละชั้นมาเรียนกันคนละครึ่งวันไปก่อนส่วนด้านผู้อำนวยการโรงเรียนยอมรับนะครับว่าตอนนี้กังวลเหลือเกินกับเรื่องของผลกระทบทางด้านจิตใจของเด็กๆที่เสี่ยงว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากที่โรงเรียนบ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเชิญครับ
สัญญาณที่คุณครูจับได้ว่าเด็กๆนั้นอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเด็กๆนั้นมักจะตกใจเมื่อมีเสียงดังนะคะซึ่งนอกจากจะมีการดูแลจิตใจของเด็กๆแล้วในส่วนของโรงเรียนเองก็ต้องเร่งฟื้นฟูอาคารเรียนที่ได้รับความเสียหายนะคะอย่างที่เห็นด้านหลังว่าทั้งในส่วนของพัดลมหรือว่าทีวีเพื่อใช้เรียนทางไกลนั้นก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดขณะที่ห้องเรียนสามสิบเอ็ดห้องนั้นสามารถกลับมาใช้งานได้เพียงแค่แปดห้องเท่านั้นค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนบ้านมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสสวดขอพรจากพระเจ้าหน้าเสาธงนะคะหลังโรงเรียนบ้านมูโนะนั้นกลับมาเปิดเรียนอีกครั้งตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาค่ะโดยเหตุระเบิดในโกดังพลุในชุมชนนั้นทำให้โรงเรียนต้องปิดเรียนนานกว่าสองสัปดาห์นะคะเพราะว่าอาคารเรียนและห้องต่างๆนั้นเสียหายอย่างหนักค่ะ อย่างอาคารห้องประชุมหลังนี้นะคะหลังคาและฝ้าเพดานพังเสียหายเกือบทั้งหมดค่ะทางโรงเรียนจึงต้องกันพื้นที่เป็นโซนอันตรายนะคะไม่ให้นักเรียนนั้นเข้าไปใกล้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ เช่นเดียวกับห้องวิทยาศาสตร์และห้องศิลปะที่เห็นอยู่นี้กระจกรอบห้องหลังคาและฝ้าเพดานก็แตกละเอียดเพราะว่าแรงอัดของระเบิดนะคะรวมถึงอุปกรณ์ทดลองวิทยาศาสตร์ของเด็กๆก็พังใช้งานไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนโรงอาหารที่เพิ่งเปิดใช้หลังคาได้รับความเสียหายทำให้ทางโรงเรียนนั้นยังต้องปิดพื้นที่นะคะและคุณครูก็ต้องทำอาหารใส่กล่องให้เด็กๆนำกลับไปรับประทานที่บ้านแทนค่ะ และแม้ว่าวันนี้โรงเรียนจะกลับมาเปิดเรียนอีกครั้งนะคะแต่พบว่าห้องเรียนกว่าสามสิบเอ็ดห้องกลับมาใช้งานได้แค่แปดห้องเท่านั้นค่ะซึ่งทั้งหมดเป็นห้องเรียนชั้นล่างนะคะทำให้ทางโรงเรียนนั้นต้องบริหารจัดการเรียนการสอนใหม่ค่ะโดยให้เด็กระดับประถมศึกษามาเรียนในช่วงเช้าและนักเรียนระดับมัธยมศึกษาม หนึ่งถึงม สามนั้นให้มาเรียนในช่วงบ่ายและปรับการเรียนการสอนแบบควบหลักสูตรนะคะเพื่อให้ครบทุกกลุ่มสาระภายในเวลาที่จำกัดลงเหลือแค่ครึ่งวันเท่านั้นส่วนเด็กๆชั้นอนุบาลนั้นยังคงต้องหยุดเรียนเพราะว่าอาคารเรียนนั้นไม่เพียงพอค่ะทางโรงเรียนจึงเร่งซ่อมแซมและคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะสามารถเปิดให้เด็กชั้นอนุบาลกลับมาเปิดเรียนได้อีกครั้งนะคะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทางโรงเรียนค่อนข้างจะกังวลอย่างมากขณะนี้ก็คือสภาพจิตใจของเด็กๆหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าบ้านได้รับความเสียหายจากเหตุระเบิดนะคะทำให้ครูนั้นต้องเฝ้าสังเกตอาการของเด็กๆอย่างใกล้ชิดเพื่อหากลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นซึมเศร้าค่ะ
จะมีการประชุมวางแผนกันเพื่อที่จะ ลงพื้นที่เยียวยาเด็กๆที่มีที่ที่คุณครูจับสัญญาณได้ว่า มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่อาจจะหวาดกลัวซึมเศร้าเบื้องต้นผอ.ก็ได้รับโทรศัพท์จากจากผู้ปกครองนะคะว่าผู้ปกครองมาบอกว่า ลูกเขายังกลัวได้ยินเสียงดังก็จะเข้ามากอดอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็รู้แล้วว่าเด็กๆน่าจะยังหวาดวิตกกังวล
แม้ทางโรงเรียนจะได้รับอนุมัติงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการจำนวน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทเพื่อเยียวยาไปพลางก่อนนะคะแต่ว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนระบุว่าอุปกรณ์การเรียนการสอนหลายอย่างที่พังเสียหายจากแรงอัดของระเบิดเช่นเครื่องมือวิทยาศาสตร์โทรทัศน์เพื่อเรียนทางไกลหรือว่าเครื่องเสียงซึ่งต้องจัดซื้อด้วยงบลงทุนจึงอาจไม่สามารถจัดหาได้ในขณะนี้ค่ะทำให้การทำกิจกรรมในห้องปฏิบัติการต่างๆนั้นยังต้องหยุดไปพลางก่อนนะคะเช่นเดียวกับนักเรียนชายที่อยู่ประจำขณะนี้ยังคงซ่อมแซมหอพักไม่แล้วเสร็จจึงให้เฉพาะนักเรียนหญิงเท่านั้นที่เข้ามาพักในหอพักแต่คาดว่าภายในสองสัปดาห์ก็น่าจะซ่อมแซมได้ค่ะ ทางนี้โรงเรียนบ้านมูโนะนั้นมีนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยสิบ คนนะคะมีบุคลากรครูกว่า หกสิบ คนซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ขณะที่จากข้อมูลของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสพบนะคะว่ามีนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุโกดังพลุระเบิดทั้งหมด สามร้อยแปดสิบหก คนได้รับความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง คนคงเหลือ สองร้อยแปดสิบห้า คนค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือภาพบรรยากาศสดนะคะนี่คือห้องวิทยาศาสตร์ของเด็กๆนะคะแต่ว่าจนถึงขณะนี้อย่างที่เห็นว่าสภาพของห้องนั้นพังยับนะคะโดยโรงเรียนบ้านมูโนะนั้นอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลพอสมควรแต่ว่าอานุภาพของแรงระเบิดนั้นทำให้บริเวณของโรงเรียนนะคะอาคารเรียนนั้นพังเสียหายเกือบทั้งหมดซึ่งขณะนี้สามารถเปิดได้เฉพาะชั้นล่างเท่านั้นแต่ว่าคุณครูบอกว่าภายในสองสัปดาห์นี้จะเร่งฟื้นฟูเพื่อให้เด็กนั้นสามารถกลับมาเรียนได้เต็มเวลาเหมือนเดิมค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดนราธิวาสค่ะคุณชินนัยคะ
ขอบคุณครับคุณเตชิลาครับ